โรงเรียนโชคเพชรพิทยาดำเนินการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้วย Saren Soft Power โดยใช้รูปแบบ 4H+3D เนื่องจากได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพื่อให้มีสมรรถนะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เต็มศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล เหมาะสมตามช่วงวัยนำไปสู่การมีงานทำมีอาชีพ ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษอย่างเต็มศักยภาพ จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนจึงได้ออกแบบพัฒนานวัตกรรมในเชิงวัฒนธรรม โดยมีจุดเด่นในการจัดการเรียนรู้ด้วยแนวทาง Soft Power โดยใช้รูปแบบ 4H+3D ตามยุทธศาสตร์โชคเพชรโมเดล ซึ่งกรอบแนวคิดในการออกแบบนวัตกรรมได้ดำเนินการโดยอาศัยแนวคิดทฤษฎีเชิงระบบ Input Process Outcome ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมตามวงจรคุณภาพเดมมิง ประกอบด้วยขั้น Plan การวางแผน โดยวิเคราะห์สภาพความต้องการพัฒนาผู้เรียน ออกแบบการดำเนินงาน ขั้น Do ลงมือปฏิบัติด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ บูรณาการเป็นหน่วยการเรียนตามแนวทาง Saren Soft Power โดยใช้รูปแบบ 4H+3D ตามยุทธศาสตร์โชคเพชรโมเดล ขั้น เช็ค ตรวจสอบประเมินผลเพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ขั้น Age การสะท้อนผลนำผลที่ได้ปรับปรุงแก้ไข ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ และการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน สู่คุณภาพของผู้เรียนต่อไป ซึ่งจุดเด่นในการพัฒนานวัตกรรมคือ การนำรากฐานเชิงวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นของจังหวัดสุรินทร์มาเป็นแนวทางในรูปแบบของ Saren Soft Power การทำให้ผู้คนมีส่วนร่วม หรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คน โดยปราศจากการใช้อำนาจบังคับ บูรณาการสู่การเรียนรู้ในรูปแบบกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการของตนเอง หน่วยการเรียนรู้สเลนเซลส์ผ้าไหมสุรินทร์พัฒนาในด้าน 4H และ 3D ได้แก่ Silk Design by เด็กโชคเพชร ออกแบบลวดลายผ้าไหม Silk for Fashion ผ้าไหมกับแฟชั่น Silk Marketing ผ้าไหมกับการตลาด Idol สเลน Silk ผ้าไหมกับไอดอล ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนสามารถศึกษาค้นคว้าและออกแบบลวดลายผ้าไหม ผ่านโปรแกรม PowerPoint Sketch สามารถใช้ทักษะ 3D จนทำให้ได้ผลผลิตออกมาเป็นชิ้นงาน ประยุกต์การแต่งกายจากผ้าไหมให้เป็นการแต่งกายแบบยุคใหม่ที่ใส่ได้จริง วางแผนการตลาดการจัดหา จำหน่ายผ้าไหม สร้างเพจเกี่ยวกับผ้าไหม เป็นผู้แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมจนทำให้เพื่อนๆดูชื่นชม และชื่นชอบ เพราะอนุรักษ์ผ้าไหมไทย วัฒนธรรมไทยให้คงสืบต่อไป กลายเป็นกระแสนักเรียนแต่งชุดผ้าไหมไทยในวันศุกร์โดยไม่ต้องบังคับ สเรนอาร์ติสกันตรึม ซิงซองกันตรึม มนต์เสน่ห์กันตรึม Learning กันตรึม ตำนานกันตรึม กันตรึมโชว์ กันตรึมโชว์ ไอดอลสเรนอาร์ติสกันตรึม ขวัญใจวงกันตรึม ขับร้องเพลงกันตรึมพื้นบ้าน ผู้เรียนสืบสานวัฒนธรรมอีสานใต้ ที่สืบทอดกันมาจากบุคคลที่ชื่นชอบ ได้เรียนรู้เครื่องดนตรีพื้นบ้าน ได้ศึกษาคุณค่าจริยธรรมที่ปรากฏในเพลงกันตรึม ร้อยเรียงบทเพลงบนพื้นฐานวิถีชีวิตของคนสุรินทร์ นักเรียนรักในบ้านเกิด นายวิทยวัฒน์วสุวัฒน์เป็นนักดนตรีกันตรึมเพียงหนึ่งเดียวในโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ได้เป็นทูตออกแสดงวัฒนธรรมศิลปะอีสานใต้ จนกลายเป็น Soft Power ให้นักเรียนในโรงเรียนอยากเล่นดนตรีกันตรึม มีรายได้ระหว่างเรียนและไปศึกษาวัฒนธรรมหลายๆประเทศ รวมถึงเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมสุรินทร์ไว้ ซึ่งล้วนเป็นกิจกรรมที่พัฒนาทักษะที่จำเป็นทั้ง 4 ด้าน คือการพัฒนาสมอง การพัฒนาจิตใจ การพัฒนาทักษะการปฏิบัติ และการพัฒนาสุขภาพ รวมถึงการนำทักษะที่สำคัญและจำเป็นสำหรับผู้เรียนคือ 3D ได้แก่ Develop Design Digital ซึ่งหมายรวมถึงการพัฒนาและออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน